Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ศิริพาเพื่อนเข้าครัวนะคะ วันนี้จะมาทำเมนู แกงคั่วมะเขือพวงไก่บ้านนะคะเพื่อน สิ่งแรกก็จะมีไก่บ้านนะคะ นี่สับเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไก่บ้านนะคะ นี่สดๆนะคะเพื่อน แล้วก็มะเขือพวงนะคะ มะเขือพวง ใบกะเพราก็เก็บจากหน้าบ้านนะคะพริกเครื่องแกงโขลกเองนะคะเพื่อน ทั้งหมดนี้คือวัตถุดิบที่พี่ศิริเตรียมมาพร้อมที่จะทำเมนู แกงคั่วไก่บ้านมะเขือพวงนะคะเพื่อน นะ ก็เป็น อาหารพื้นบ้านนะ อาหารพื้นบ้านง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราไปชมนะคะ ว่าวิธีการทำพี่ศิริจะทำอย่างไร ไปติดตามชมนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆ พี่ศิริก็จะพาเพื่อนมา คั่วไก่ก่อนนะคะ เอาไก่บ้านนะคะ เป็นไก่บ้านนะคะ ไก่บ้านนี่จะมีกลิ่นค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ เพื่อนเราก็จะนำมา คั่วนะคะ คั่วกับกระทะร้อนๆนะคะ คั่วให้เกิดความสุกพอประมาณก่อนนะคะ เพื่อนเพื่อดับคาวนะคะ เพื่อดับคาวกลิ่นของไก่บ้านนะคะ อันนี้เราได้ไก่บ้านมาก็เป็นไก่บ้านที่ ตัวยัง ไก่อ่อนนะคะยังไม่แก่ก็ยังไม่มีความเหนียวมากนะคะ แต่ว่าก็มีกลิ่นเพราะว่าเราไปได้ไก่เป็นตัวผู้นะ ไก่เป็นตัวผู้เราก็จะมันดับกลิ่นคาวสักนิดนึงนะคะ พอเวลาแกงแล้วก็กลิ่นก็จะได้ไม่เกิดความ ฉุนนะ ความฉุนของกลิ่นเนื้อไก่ ถ้าเป็นไก่เลี้ยงก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะคะเพื่อน เราก็คั่วแล้วคนไปเรื่อยๆนะเพื่อนเนี่ยคนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นพอให้สุกประมาณพอประมาณนะคะ พอให้สุกพอประมาณ นี่นะคะ ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะเพื่อนเนี่ยเริ่มสุกแล้วนะ ก็จากเนื้อไก่ที่มี เลือดนะ มีเลือดตกค้างนะ แล้วเราผัดไปเลือดขาวก็จะออกมาเนาะ จะออกมา ก็เราก็จะ ก่อนที่เราจะนำไปปรุงนะก่อนที่เราจะนำไปปรุง เราก็มาดับคาวตรงนี้ก่อนนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนพอประมาณนี้เนาะเราก็เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำการผัดพริกแกงเนาะ ผัดพริกแกงค่ะเพื่อน แล้วก็ใช้น้ำมันนิดนึงนะใช้น้ำมันผัดนิดนึง ประมาณช้อนหนึ่งช้อนแกงอ่ะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็จากนั้นก็ เอาพริกเครื่องแกงมาผัดนะคะเพื่อนพริกเครื่องแกงที่เราโขลกเอาไว้นะคะเอามาผัดเนี่ย ใครชอบรสจัดก็ใส่เยอะหน่อยนะ พี่ศิริก็จะออกให้เผ็ดนิดนึงนะเพราะว่ามี เด็กและผู้ใหญ่ผู้สูงวัยทานด้วยเผ็ดมากไปก็ไม่ได้ แล้วก็ผัดเครื่องแกงให้หอมนะคะเครื่องแกงนี้เราโขลกเองเพื่อนๆนะเราก็ใช้ทั้งพริกแห้งและพริกสดจะหอมนะคะ ทำให้เครื่องแกงเผ็ดเนี่ยผัดเผ็ดเนี่ยจะหอม ถ้าใช้พริกแห้งอย่างเดียวก็จะทำให้สีสัน จัดจ้านมากเกินไปนะคะจัดจ้านมากเกินไปเราก็ใช้พริกสดผสมนิดนึงนะคะ เป็นพริกขี้หนูสดนะ หอมแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปผัด ใส่ไก่ลงไปผัดนะไปคั่ว ให้เข้าเนื้อกับเครื่องแกงนะคะเพื่อน ผัดจนหอมนะคะผัดจนเครื่องแกงกับเนื้อไก่นะคะหอม นะ ก็ใช้ไฟแรงพอปานกลางนะ ไม่ต้องแรงมาก ก็ผัดไป ให้ เข้าเนื้อนะคะให้เข้าเนื้อเสร็จแล้วเราก็ใช้ น้ำปลานะใช้น้ำปลาเพื่อความหอม แล้วก็ให้เนื้อไก่มีเกิดความ กินแล้วมีรสชาติเราก็ใช้น้ำปลาผัดคลุกเคล้าลงไปด้วยแล้วก็เกลือนะใช้เกลือพอประมาณนะสัก1ช้อนชา แล้วก็ผัด อันนี้ผงปรุงรสนะคะผงปรุงรสดี1ช้อนชาใส่ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อน พอผัดเข้ากันแล้วนะ เครื่องปรุงเข้าเนื้อแล้วนะ เราก็จะใช้น้ำเปล่านี่แหละนะ ใช้น้ำเปล่าทำเป็น น้ำแกงนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำลงไปก่อนนะคะ เติมน้ำลงไป1ถ้วยนะ เราก็จะปล่อยให้ เราจะปิดฝาเอาไว้เนาะ ปล่อยให้น้ำเนี่ยตุ๋นเนื้อไก่นะ ตุ๋นเนื้อไก่ให้นิ่มพอประมาณนะคะ แล้วก็จะ ปล่อยให้ น้ำเดือดตุ๋นเนื้อไก่ไปนะ ต้มเนื้อไก่ให้มันสุกพอประมาณเข้าเนื้อ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะปิดฝาไว้ ประมาณ5นาที ประมาณ5นาที เราก็ ต้มไปแล้วเนาะ ต้มไก่ไปแล้วเนี่ยก็ประมาณนี้ ผ่านไป5นาทีนะ ต้มไปแล้วประมาณนี้ก็จะใส่ เนื้อ จะใส่ มะเขือ ใส่มะเขือลงไป ในระหว่างนี้เราก็ชิมก่อนนะคะเพื่อนชิมดูว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ ถ้ารสชาติพอแล้วเราก็ใส่มะเขือลงไปได้เลยนะคะ พอใส่มะเขือพวงลงไปแล้วเนี่ยเราจะปล่อยให้ น้ำแกงเรานะ เดือดจน มะเขือพอสุกนะคะ เดือดจนมะเขือพอสุกแล้วค่อย ยกลงนะคะ ค่อยยกลง ค่อยใส่ ใบมะกรูดแล้วก็ กะเพรานะคะ มะเขือพอสุกพอประมาณแล้วก็ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็กะเพรา จากนั้นก็ยกลง พร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เดือดแล้วนะคะ หน้าตาก็ใส่เกลือไปอีกนิดนึง ยังไม่ค่อย จัดจ้านเท่าไหร่ อันนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ มาแล้วจ้าเพื่อนตอนนี้น้ำแกงเราก็เดือดเต็มที่แล้วนะเพื่อนเนาะเนี่ยมะเขือก็สุกไป ได้พอประมาณแล้วนะคะได้พอประมาณแล้วน้ำแกงก็เข้มข้นแล้วนะคะ ได้ที่แล้วเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะนี่ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะคะ นี่ค่ะ เสร็จสมบูรณ์สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะแล้วก็กะเพราหอมๆสดๆจากสวนพี่ศิริเองนะคะ เก็บมาใหม่ๆเลย จ้าเห็นไหมคะ หน้าตาของแกงก็สวยงามนะ ได้ที่แล้วนะเพื่อนๆเนาะ ก็พร้อมเสิร์ฟใครหิวก็แวะมาเลยนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะปิดแก๊สแล้วค่ะ ใส่กะเพราและใบมะกรูดพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ หน้าตาก็สวยงามใช้ใบมะกรูดและกะเพราแต่งหน้าแต่งตานะคะ พอดีพี่ศิริไม่มีพริกแดงเนาะพริกยังไม่แดงค่ะพริกในสวนยังเขียวอยู่ มีแต่พริกเขียวๆ ก็เลยเป็นสีเขียว สวยงาม ค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับเมนูนี้พร้อมเสิร์ฟค่ะ หอมๆอร่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆไปเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟใครหิวก็แวะมานะจ๊ะ